พี่โซอี้คะ หนูมีเรื่องจะปรึกษา หนูอะขายของออนไลน์มาสักพักนึงละ แต่ไม่เห็นขายดีเหมือนคนอื่นเขาเลยค่ะ
ไหนเอามาดูซิทำอะไรอยู่บ้าง มาพี่จะบอก สี่ checklist ที่คนทำธุรกิจออนไลน์ต้องมี หนึ่ง เลยจะต้องมีความน่าเชื่อถือ ข้อที่ สอง จะต้องมีคนรู้จักแบรนด์เรา สาม จะต้องมอบความสะดวกสบายให้กับลูกค้า และข้อสุดท้ายต้องรวดเร็ว เพราะเราอยู่ในยุคดิจิทัล
แต่หนูไม่มีเวลาทำแน่ๆเลยค่ะ
นี่ไง GoBiz นำธุรกิจสู่โลกออนไลน์ และมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นได้ทันทีด้วยเครื่องมือดิจิทัล ด้วยเครื่องมือดิจิทัล เครื่องมือดีๆจาก เอ เอส Business ที่จะช่วยทรายได้แน่นอนทรายจะมีความน่าเชื่อถือให้กับร้านของทรายก็จะต้องมีเว็บไซต์
อืม
และนี่ง่ายๆ
อืม
แค่กรอกข้อมูลแค่นี้เอง เรียกว่า GoBiz ออกแบบเว็บไซต์ให้กับทรายได้โดยอัตโนมัติเลย
แล้วทรายจะทำให้คนรู้จักแบรนด์ของทรายได้ยังไงคะ คนติดตามทรายยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่ยากเลยทราย GoBiz เขาสามารถทำนามบัตรดิจิตอลได้ด้วยนะ แชร์ออกไปไม่ว่าจะแชร์ไปใน Facebook ไลน์ Instagram ได้หมดเลย ทุกๆคนก็สามารถเข้ามาดูร้านของทรายได้ทันที เรียกว่าเป็นการสร้าง connection แล้วก็ขยายธุรกิจทางออนไลน์ได้ง่ายๆเลยจ้า
โหทรายมีเว็บไซต์แล้วแชร์ออกไปให้เพื่อนๆแล้วแต่ติดอยู่อย่างเดียวค่ะทรายเป็นพนักงานประจำไม่มีเวลามานั่งตอบแชทลูกค้าทั้งวันค่ะแบบนี้จะแก้ไขปัญหาอันนี้ยังไงคะพี่โซอี้
ถามถูกคนแล้วจะทราย นี่เลย GoBiz เนี่ยเขามีบอทต้อนรับ หรือเรียกว่าแชทบอทที่คอยตอบลูกค้าเวลาที่ทรายไม่ว่างด้วยนะ เช่นเวลาลูกค้าถามว่าร้านอยู่ที่ไหน เปิดปิดกี่โมง รวมถึงรายละเอียดของบริการและราคา บอทก็สามารถตอบได้ทันที และที่พิเศษมากๆคือระบบแจ้งเตือนให้ทรายได้ทราบทันที เมื่อลูกค้าถามคำถามที่บอทต้อนรับตอบไม่ได้
พี่โซอี้คะและอย่างการซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยค่ะมันดูยากมากเลยทรายอยากทำแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงค่ะ
ไม่ยากเลยจะทราย ถ้าทรายใช้งาน GoBiz เนี่ยทรายก็จะสามารถสร้างสรรค์งานโฆษณาดิจิทัลบน Facebook ได้แบบง่ายๆ ปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ โดยใช้ฐานข้อมูลลูกค้าที่ใหญ่ที่สุด เพื่อประเมินการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ที่สำคัญการจ่ายค่าโฆษณา Facebook ก็ทำได้หลายวิธี ทั้งชำระเงินสดที่เทเลวิสผ่านระบบ M-Pay Station ผ่าน Rabbit Line Pay ตัดผ่านบัตรเครดิต สะดวกสุดๆเลยจ้ะ เริ่มใช้ฟรีพร้อมกันตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมจนถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ พิเศษสำหรับลูกค้า เอ เอส สามารถรับเน็ตฟรี สาม กิก ดูรายละเอียดการใช้บริการนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญทั้งหมดนี้ใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลไหนเลยที่ท่านที่ชมอยู่จะไม่ใช้บริการของ GoBiz